ครับ ก็ได้ผ่านมาที่จังหวัดหนองคายนะครับ ก็จะพาชม หลวงพ่อพระใสนะครับ ทีแรกว่าจะไม่แวะแล้วก็ มาก็ทางผ่านครับ ไหนๆก็ผ่านแล้วก็เลยต้องแวะดูสักหน่อย ก็จะทางเข้าก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคลนะ ก็ให้ดูเนี่ยเป็นวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลสวยนะครับเนี่ย สวยมากเลย นะครับ ก็ให้บูชานะ ใครที่เอาไปบูชาไว้ที่บ้านที่เรือนตัวเองก็ได้นะครับเนี่ย ก็จะเป็นพระก็ประมาณเนี้ย เนี่ยแต่ผมไม่รู้ราคานะ ราคาบูชาเท่าไหร่แล้ว ไม่ได้ถามนะ ผมให้ดูคร่าวๆแค่นี้ ก็จะมีหลวงพ่อคอยปัดเป่าสังฆทานนะ ตรงเนี้ย เป่าสังฆทาน เป็นหลวงพ่อพระใสหลวงพ่อที่ดังที่สุดในหนองคายนะ มีประวัติความเป็นมาเยอะนะครับ ประวัติความเป็นมานี่เยอะนะครับโอ้ยใส่รองเท้าเข้ามา ผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะ ก็หลงใส่รองเท้าเข้ามา เนี่ย ก็เป็นหลวงพ่อพระใสนะ อยู่หลวงพ่อพระใสอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวผมขอกราบหลวงพ่อที่อยู่ข้างล่างก่อน นี่ก็น่าจะเก่ามากเลย จากที่ผมดูนะ เก่ามาก ก็นะครับ ก็มีคำอธิษฐานพร้อมด้วย แล้วก็มีพระแล้วก็บริจาคนะ เดี๋ยวผมจะบริจาคนะ ผมมีเหรียญอยู่นะบริจาคกี่บาทก็ได้นะครับ ตามเจตศรัทธาของเรา สาธุ ให้เจ้ากรรมนายเวรให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนายหม่อมสารนางสนาคมสารนางพรมุสารได้พระแก้วสอนไว้บริเวณมารับผู้สักนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ นี่ก็ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วคนตายแล้วก็เทวดานะ ก็ประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้ถวายสังฆทานนะ
ทั้งหลายเหล่านี้แด่
ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปพาไปดูพระใสนะ อยู่ข้างบนนะครับ ตรงข้างบนวิหารนะครับ น่าจะสวยเหมือนกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอใส่รองเท้าก่อนนะครับ ก็พาเดินมาดูบริเวณรอบๆนะครับ เนี่ยก็เป็นอาคารแบบนี้ ก็ไม่ค่อยแบบเหมือนพระธาตุพนมเท่าไหร่ แต่มาไหว้จิตศรัทธาอยู่ข้างในนะครับ เป็นนี่ก็จะเป็นพระธาตุก่อนเข้าไปพระใสนะ ก่อนเข้าไปเชิญไหว้พระใส พระใสมีประวัติความเป็นมาจาก นู่นนะครับ ที่พญานาคล่องเรือมาแล้วก็ ไม่ใช่พญานาคช่วยมาก่อนะครับ ใส่ชุดขาวช่วยมาก่อ หลวงพ่อพระใสนะ ก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปไหว้ข้างบนก่อนนะ ทางขึ้นก็จะประมาณนี้ครับ ก็มี การแต่งตัวนะข้อปฏิบัตินะครับ ก็มีภาชนะด้วยนะ ดูจากข้างในนะครับ ให้ดูจากข้างนอกนะครับ ลงหลายครั้งแล้ว ก็ จะประมาณนี้ครับ สวยนะ ขึ้นไปไหว้ดีกว่า ไม่ต้องจุดธูปก็ได้มั้ง นะครับ ก็ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะ ก็มี เนี่ยครับให้ดูพื้นที่มันก็ไม่มีอะไรมากครับเดินตรงเข้ามาแล้วก็ไหว้อย่างเดียวเลย ขึ้นมาเลยแล้วก็มีเครื่องสแกน เครื่องฆ่าเชื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะ สักพักก่อน ก็พาเข้ามาชมแล้วนะครับก็ โอ้สวยนะครับสวยสวย เป็นสง่าเลยนะครับ เนี่ยที่ล่องแพมาแต่ประเทศลาวอ่ะเนี่ยใช่เลย บรรยากาศภายในก็สวยนะครับสวย บรรยากาศภายในก็สวยนะครับ นี่จุดสำคัญเลย สวยมากเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศเนาะ นะครับ มาก็มาไหว้พระมาอะไรได้นะครับ สวยสวย นะครับ มาทำบุญทำทานนะครับ ผมก็จะบริจาคแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้ เจ้ากรรมนายเวรคนที่ล่วงลับไปแล้วก็จะ มาอุทิศ ให้นะครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะอุทิศให้ ยายแล้วก็คนที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ตา นะครับ ให้ดูบรรยากาศครับสวยครับ ผมวนให้ดูหลายๆรอบเนาะเพราะว่ามันมีจุดเดียวนะครับ ไม่ได้มีหลายจุดนะครับ มีแค่จุดเดียว นะใครอยากเห็นก็ อันนี้น่าจะเป็นประวัติพระเวสสันดรชาดกนะครับ กับชูชก พระเวสสันดรนี่ใครมาขออะไรก็จะให้หมดเลยนะครับ ตามประวัติ เนี่ยสวยมากเลย ประวัติพระพุทธเจ้า เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็เป็น ประตูแกะสลักสวยมากเลยนะครับ แกะสลักไม้เนี่ย เป็นรูปเทวดากับนางฟ้านะ เทวดานางฟ้าแล้วก็เทวดาแบบ เลื่อนเริงแบบอยู่บนฟ้าแบบเหมือนเป็นงานเวทีอะรื่นเริง เหมือนไล่ลำเนี้ย นะถวายน้ำสังให้นะให้พรนะเนี่ย ให้พรนางฟ้านะ นะครับหลวงพ่อพระใส ผมรู้สึกว่ามีพญานาคมาด้วยนะเนี่ยตรงนี้มีพญานาคมานะ ผมรู้สึกนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไหว้ก่อนนะครับ นะให้ชมใกล้ๆเลยโอ้โหสวยมากเลย ข้างบนเพดานก็สวยมากเลย แบบเหมือนในวังอ่ะ เหมือนในวังเลยนะครับเนี่ย โอเคครับผมก็ให้ดูเพียงแค่นี้เนาะ โอเคครับ สาธุสาธุครับ